สวัสดีครับผม Sir Uric นะฮะ วันนี้เราก็มาลองเล่น เกม น่ารักน่ารักอีกเกมหนึ่งนะฮะ น่ารักจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่ายิงกันดูเดือดมากเลยนะครับ เอ้า ขึ้นได้ไหมวะเนี่ย สรุปทำไว้แล้วขึ้นได้ไหม โอ้โห เจอสีเขียวด้วยเมื่อกี้ แวบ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  น้ำเงิน น้ำเงิน อ้าว แถบนี้นะฮะ ที่ทำการยึดกันอยู่เมื่อกี้ โอเค อ๋อ มันกระจายพื้นที่ในการยึดไปเรื่อยๆนะฮะ ผมต้องไปจัดการสีเหลืองละ สีเหลืองมันอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ ใกล้ๆเรานี่เอง เจอละ เจอละ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้ สีเหลืองมันกระจายกำลังออกมาเต็มทั้งหมดแล้วนะ เราต้องไปจัดการมัน ให้ราบ อย่าปล่อยมันลอยนวลนะฮะ มาใกล้ๆบ้านเรามากแล้วตอนนี้ โอ้ อยู่แถวนี้ละ อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ละ ผมจะกลายไปละ ต้องเล่นโซนนอกนะฮะ ตอนนี้มันโดนตีมูลหมดแล้วสีเหลือง เหลือไม่มากละ เหลือไม่มากละ เหลือแค่จุดนี้จุดเดียวนะฮะ คงเป็นบ้านเกิดมาแน่เลยผมว่าตรงนี้นะ รู้สึกว่ามันจะเกิดจากมุมนี้นะฮะ โอเค <laughs> เฮ้ย แต่มันกระจายกำลังยึดบ้านหมดแล้วนี่หว่า มันกระจายกำลังยึดบ้านหมดแล้วฮะ เราปล่อยมันลอยนวลไม่ได้นะครับ เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> สบายกุระ สบายกุระ ปิดบ้านมันเลย ปิดบ้านมัน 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 โอ้โอ้โดน <laughs> โดนละ โดนละ สร้างฐานเข้าโจมตีก่อนนะฮะ อุ้ยตก โอ้โห ล่วงเลย โอ้สีแดงกระจายกำลังได้เร็วมากเลยฮะ สีแดงมันคิดจะต่อกรกับเราเหรอ เฮ้ย ออกไงวะ โอ้โหโดนระเบิด อุ้ยตายกู ลีลาศัตรูนะฮะ สีแดงนะฮะ มันคิดจะเป็นศัตรูกับ กองทัพน้ำเงินนะฮะ ต้องเจอเราหน่อยครับ เอาล่วง เออ ไอตัวนี้ละกู ขอ ขอเถอะวะ ขอเถอะวะ เอา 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 โอ้โห โดนเก็บเรียบเลย กำลังสร้างมันๆเลย ฝั่งไหนวะเมื่อกี้ เอาล่วงไปแล้ว มาไงวะ ทางเส้นนี้ฮะ ไม่ได้ฮะ ต้องปิด โอ้ สีเหลือง ก่อกบฏอีกแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้โห สู้ไม่ได้ครับ ผมขอใช้ลูกซองดีกว่า เห็นแล้วศัตรูต้องเจอลูกซอง แถวนี้เหรอ ไม่มี อ้อมหลังแม่งเลย เหลือตัวเดียว ประมาทไปหน่อยนะฮะ อะไร เราก็มี ปืนเราก็มี ปืนเราก็มี เรื่องอะไรกลัว บุกบ้านเลยเหรอมั้ง มองไม่เห็นว่ะ นั่นคงไม่ใช่ทีมเราแน่เลยฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> อยู่สูงนักนะมึง เราต้องเห็นก่อนเท่านั้น ไม่งั้นแพ้ อู้ ลวงคู่โอ้ ยิงจากไหนวะ อืม ไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ไหวจริงๆ โอ้ยระเบิด ไหน สู้ต่อไปไอ้มดแดงเจอละ เจอละ ยึดไปยึดไป ยึดไปยึดไป ยึดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ โอ้สร้างบ้านด้วย หรือบ้านเหมือนกัน เดี๋ยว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 โอ้หมอกหนาเหลือเกิน มองแทบไม่เห็นเลย เก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งท่ามกลางหมอก อู้มันยึดแทบทั้งหมดเลย กำลังพลของเราโดนปิดล้อมหมดแล้วนะฮะเราต้องไปช่วยเพื่อนของเราที่โดนปิดล้อมอยู่ <laughs> มายังไงวะ เออน่าจะดักเกิดในบ้านมันซะเลยก็จบไป ไปไหนละ ยิงมั่วไปเลยกู <laughs> ยิงมั่วไปเลย พอได้คำเดียวว่ายิงมั่วไปเลย โอ้ แลกกันไปนะฮะ ก็ยอมต้องยอมรับฮะในเมื่อปืนเรามัน นี่สู้เขาไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ยอมรับความพ่ายแพ้ไป แต่ไม่เป็นไรฮะ เรามีโอกาสที่จะชนะนะฮะกำชัยขึ้นมาได้นะครับ แต่เราต้องหาตัวข้าศึกและยึดครองพื้นที่ทั้งหมดที่ได้ก่อนนะครับ โอ้ ยังไม่ทันไรโดนก่อนละ ยิงแม่นจริงๆนะ ยอมแรปยอมแรป ตืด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  ตึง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  ลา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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนออกมาออกมา ไม่เจอตัววะ โอ้สร้างประการที่เยี่ยมยอดมากเลย เจอกันหน่อยครับ ไม่มีใครสักคน เออแต่ทำไมมันเรายังยึดพื้นที่แถวนั้นไม่ได้วะ หวัดดี <laughs> โดนแล้วผม เดี๋ยวไปซีฮะพรุ่งนี้พ่อบ้านเราก็ เรามีหน้าที่ล่านะครับเราคือผู้ล่า ล่าออกล่า ล่า โอ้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 ติดต้นไม้ อืม อู้ถล่มไปแล้ว โดนใครถล่มวะ ถล่มเยินยับเลยนะฮะ โหดร้ายมากเลย โหดร้ายมากเลยนะครับ ทำไมถึงโหดร้ายกันขนาดนี้ทำลายแลนด์มาร์กก็ได้ แลนด์มาร์คของฉัน เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยหวัดดี หวัดดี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 โอ้โดนยิงด้านหลัง ติดติดติดโอ้โหปิดกั้นแบบ โอ้ไม่ชิดเลยอันนี้ออกไม่ได้เลยฮะ กองกำลังของเราเสียเปรียบมากครับตอนนี้ มีผู้คนน้อยมากแล้วก็กำลังพลส่วนใหญ่ก็ โดนฆ่าสังหารหมดแล้วฮะ ซึ่งว่าสีแดงจะไม่มีการพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะฮะ หรือว่าพวกเขานั้นยอมพ่ายแพ้ไปแล้ว เราต้องไปอยู่ในบ้านเขาก่อนนะ เราถึงจะรู้ว่าพวกเขาพ่ายแพ้ไปหรือยังเงียบสงบมากนะครับ สีแดงไม่มีคนเลย พระเจ้า ฆ่าสีเหลืองที่มันที่ต่อกรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เสมอกันนะฮะมันตามหลังเรามาครับ <laughs> มันตามหลังเรามา เฮ้ย อันนี้มัน อืม ทำไมต้องเสมอกันด้วยวะ พวกนี้มันยืนทำอะไรเนี่ย ยืนทำเท่ไง โอ้บ้า จะฆ่าตายแล้ว ใครมังอามา แหลมแถวนี้วะไม่เห็นมีใครเลย เวง ร่วงมันซะมึง จะต่อเป็นทำแปะอะไร อ๋อ เจออูซีเข้าไปถึงกับหงายเลย โอ้ โห มังอาจลุกล้ำเหรอ ขึ้นขึ้นโอ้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  โอ้ ห่วงสิครับพี่น้อง หาเหยื่อหาเหยื่อ พอเรามาถึงพวกเราก็ จัดการไปแค่ทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้โหจบ